เอาละครับ สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับพวกผมใน Roblox นะครับ map The Forge อันนี้ก็เป็น map ใหม่นะครับที่เห็นมาคนเล่นไปแสนเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีอะไรนะครับทำไมหน้าตาเขาเหมือนโกโจเลยผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมโอ้ขอทีเพื่อนเลยแล้วกันนะโอ้มีเผ่าด้วย มี Human Elf Zombie Goblin Undead Orc Dwarf Shadow Minotaur Dragon Bone Golem Angel Demon อ่ะ ผมไม่ขออะไรมากครับ ผมขอหายากสุด เยี่ยมจริงๆครับ ได้เอล เอลสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาใหม่ รีอีกครับ โอ้โห กลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิม <laughs> โอเค เฮ้ย
Oh my God!
ของจริง <laughs> สามโล สามโลได้เลย โอ้โห ดีมากครับ ขอขอบคุณอย่างยิ่งครับสำหรับผู้สร้างเกมนะครับ ที่อาจจะกำลังดูผมอยู่นะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ เรามี skill อะไรบ้าง Dash ลด cooldown ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไกลขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงยาวขึ้นคืออะไร แล้วก็ stack บวกวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบห้า boost jump บวกโชค สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะทำ damage เพิ่ม โดย damage ที่เพิ่มนั้นจะมีโอกาสจะเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มี stamina ไม่จำกัดเมื่อเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค มาเลย สามโลเท่านั้น เอามา pickaxe stone แล้วก็ไปขุดแร่ โอเค เข้ามาในถ้ำปุ๊บ อ่ะ ขุดแร่ อืม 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 หกก้อน อืม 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 ขุดไป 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 โอเค โอเค ทำอาวุธสองชิ้น อ๋อเนี่ยนะพุ่ง กด คิว มา ใช้แร่อะไรก็ได้ เอ่อ อ่ะ สามแร่ไปเลย ล้อม โอเค ปั๊มไอ้ผมนึกถึงเกมอันนี้เลยอะไอเกมในเน็ตอะมันจะมีอยู่เกมหนึ่งอะผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรอะแต่เหมือนกันเลย <laughs> อาจจะ อุ๊ย อ๋อ โอเค อันนี้ให้อยู่ในขีดสีเหลือง สบายๆครับ อ่ะ แล้วก็ทุบ อ๋อ ทุบ ทุบ โอเค คลิกในวงกลม ไหน ปึ๊บ Perfect perfect ไป แล้วก็จุ่มน้ำอ่ะ ได้เป็นดาบมา เอ่อ สองจุดสี่ damage โอเค ต้องทำอีกอย่างหนึ่งอ่าเป็น เอา หมดแล้วเหรอ เอาเอามามามา อ๋อมาใส่ได้ มันคือแต่ละชนิด โอเค ไม่ใช่จำนวนนะครับ แต่ละชนิด ปั๊มลมไป ปืบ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  โอเค แล้วก็เท เอาแบบ perfect ทุกอย่างเลยครับ คือโอ๊ยโอ้ไม่ได้แล้ว <laughs> เอาไม่เป็นไรเราเราตีแบบ เอาเมื่อกี้เอาเราเก็บ perfect กับเมื่อกี้เอาอุ้ย มัน มา ขอขอขออุ้ยทำไมดาบหน้าตามแปลกๆกันนี่ ไม่เป็นไร ปึ๊บ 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 โอเค perfect หมด ขอแบบ มาปุ๊บ ดีๆเลย อุ้ยทำไมมันเหมือนสนิมขึ้นเลยอะ <laughs> ทำไมมัน โอเค เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ common สองจุดสามหก โอเค ใช้อาวุธ เอ่อไหนดีกว่ากันนะ อันนี้ดีกว่าเฉย ขายอาวุธ โอเค sell any equipment โอเค ขายนี้ไป ได้สิบแปดบาท ซื้อ pickaxe ที่ดีขึ้น ร้อยห้าสิบบาทเลย เรามีตังค์ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค แล้วก็ใช้อ้าวอ๋อไม่ใช่ auto ใช้เลยเหรอ โอเค ขุดแร่สิบอัน ฆ่าซอมบี้หนึ่งตัว ไหนเอ่ย ซอมบี้ นั่นหรือเปล่า มาขุดนี้ก่อน อืม อืม โอ้ขุดยากอยู่นะ อืม อืม ขุดแร่สิบก้อน ขุดไป นั่นไงซอมบี้หนึ่งตัว อ่ะ สู้ยากไหม ขอลองสู้ดูหน่อย อืมอืมอืม อ๋อ เมื่อกี้นะ สายฟ้า อืมอืม โอ้ยสบายครับ จริง เรา เก่งกาจสามารถอยู่แล้ว ซอมบี้ อืม อืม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 นี่ช็อตช็อตช็อตนี่มาเลยช็อตช็อตช็อตอุ้ยทำไมเลือดมันเยอะจังตัวนี้ ไม่อ้อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่หลบเราอ้อ <laughs> ทำไมมันเก่งจังไอ้ซอมบี้ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราขุดให้ครบสิบก้อนก่อน โอ้โห แล้วซอมบี้มันก็ respawn ใหม่ซะด้วย เฮ้ย อันนี้อะไร pickaxe สามพันบาท ไม่เหมือนไอ้นี่เลยอะ <laughs> Excalibur แต่เป็น pickaxe แทน โอเค ทีนี้ อ๋อกลับไปที่เตาเผาก่อน อ๋อให้หลอมเกราะเหรอ ไหนดูสิ เกราะ armor ใช้แร่อะไรก็ได้หมอนี้แล้วกัน sandstone กับ copper อ่ะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้มันอะไรอ่ะ ทำไมมัน ดูไม่ค่อยเหมือนชุดเกราะเท่าไหร่เลย <laughs> หมวกเหรอ ทำไมมันเหมือนสนิมเขอะอย่างเงี้ย โอ้ สอง defense โอเค โอเคอันนี้ใส่ให้หมดเลยเฮ้ย ใส่ไปผมอยากเก็บไว้ทำอันนั้นด้วยอะทำอาวุธอะ อาวุธน่าจะมีส่วนสำคัญมากกว่าเกราะคิดว่านะ อุ้ยอันนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย จากเมื่อกี้เหมือนสนิมเขอะเลย ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยโหเมื่อกี้อย่างไวเลย โอเคอุ้ยทำไมนานไม่ใช่หลายรอบ perfect โอ้โหป้องกันแค่สามต่างกับเมื่อกี้หนึ่ง <laughs> โอเค quest ซื้อ iron pickaxe เงินพอหรือเปล่าเฮ้ยเงินมันมาจากไหนอะผมสงสัย เหมือนอยู่ดีๆก็มีเงินเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาผมงงเลย เดี๋ยวผมขอทำดาบใหม่หน่อยสิ ไหนชุดเกราะชุดเกราะอยู่ไหน silver เอ้ยไม่ใช่เอาออกก่อน อาวุธ silver tin แล้วก็เหล็กอยากได้เป็นดาบอะ มีโอกาสหนึ่งในแปดที่จะออกเป็นดาบขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราใช้ใช่ปะ น่าจะเป็นอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวเรา ลองดูเลย โอ้โหเรายืนใกล้ชิดมากเลย จะยืนใกล้อะไรขนาดนั้น ดูสิอุ้ยได้ดาบแน่เลยอุ้ยโอ้โห อันนี้ดูแบบทรงพลังอย่างยิ่ง ปึ๊บ perfect เท่านั้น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  ไหนดูซิได้อะไร stat เป็นยังไงบ้าง โอ้ masterwork ครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage เจ็ดจุดหก เยอะจัด โอเค ไหนดูซิ cutlass นี่ ว่าจะตีช้าอาจจะไม่เป็นไรแรงขึ้นเยอะอยู่ครับ มี quest อื่นไหมอุ้ย โอเคเอานี้รับ quest เพิ่ม โอเครับ quest เพิ่มได้ แล้วเนี้ยมี quest อะไรไหม ซอมบี้อ๋อโอเค quest จัดการซอมบี้ ง่ายๆครับสบายๆ สามสิบห้าก้อนครับ ว่าแต่เราก็ต้องไปขุด ที่เป็นก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ดีถึงจะได้แร่ดี นี่มันแร่ไม่ค่อยดี โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอุ้ยอะไรอะ แร่อันใหม่ อืมอืม นี่ไงนี่ไง stun ด้วย stun ด้วย ไงล่ะ พลังแห่ง เทวทูต โอเค กล้วยนะนะ บานาไนท์ มันใช่เหรอ โอเค เก้าสิบห้าไม่คณามืออุ้ยทำไมมันแรงจังอะเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงมากเลยอะ อ๋อ โอ้โอ้จะตาย เราโอ้โอเคเราหลบเราหลบ เราตีสวนอุ้ยทำไมตีไม่โดนทำไม <laughs> ทำไมมันตีไม่โดนเมื่อกี้ ดูสิได้อะไร อ้าว ขอบคุณ เราได้อะไรอ่ะ เมื่อกี้ดูไม่ทันอย่าบอกได้แค่เงิน โอ้โห มา Great Sword ผมอยากได้ Great Sword ถ้าใช้กล้วยอ่ะเอานี้ใช้แร่ใหม่ให้หมดเลย ไม่ได้เป็นดาบอ่ะ อ๋อต้อง ตามจำนวนเลยเหรอคือยิ่งใส่เยอะ ยิ่งมีโอกาสเออเดี๋ยวกันนะถ้าเรานี้ออกแล้วก็เอา copper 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 ไป copper ไปอุ้ยนี่ไงเพิ่มโอกาสจริงด้วย ยิ่งจำนวนแร่เยอะยิ่ง มีโอกาสออกเป็น เอ้าทำไมมันเดี๋ยวก่อนนะ Great Sword จะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบหกสิบเก้าอ่านี่หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผมอยากได้ Great Sword เอ่อ โอเคขอร้องละ Great Sword มาปุ๊บ Great Sword เลย นะไม่เอาไอ้คาตานะก็ได้แต่ไม่เอาถุงมือขอ Great Sword มา อันนี้เราเต็มที่เลยนะคือทุกอย่างที่ขุดมานี่อยู่ในนี้หมดละ ปั๊มไปเลยปั๊ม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  ขอแบบ ดาบเทพเจ้ามรณามาเลย เราใส่ไปเยอะขนาดนี้ อึบ อึบอึบอึบมันหนีเก่งจริง ต้อง perfect เท่านั้นครับคือ masterwork อุ๊ย Great Sword แน่นอนนี่ไงทำไมมันเล่มเล็กจังแต่ไม่เป็นไร ปึ๊บ perfect เพื่อนกด กดไม่โดน แย่มาก วิตีอุ้ยโอ้โห ตีหลายครั้งมากเลยอะ กดไม่โดนเมื่อกี้ผมโดนทั้งสองรอบโอ้โหจบเลย Great Sword ผม ได้กี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบโอเคก็ยังดีอยู่ ทำไม damage มันน้อยจังอะ <laughs> ทำไม damage มันแค่แปดจุดสองเองมันต่างกับอันนั้นนิดเดียวเองนะ อ๋อไม่เป็นไรเรา เออชุดเกราะแล้วกันเนาะอีกอย่างหนึ่ง light helmet ไม่เอาจะเอากางเกง โอเคมา เอ้าคืออะไร ใส่ไม่ได้เหรอ อ๋อ ของมันเต็มโอ้ต้องขายทิ้งอีก ไหนดูซิดาบใหญ่เป็นยังไง นี่ โอ้โห บอกเลยว่าอย่างเท่ สีมันสนิมขึ้นอีกแล้วอะไม่ชอบเลย อืม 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 โอเค จุ่มลงไป โอ้โห <laughs> สีอย่างเคลอะ โอเค แล้วทีนี้ออกคุยกับเซนเซต่อใส่กางเกง อ่าได้ essence ได้ essence ไปทำอะไรเอ่ย enchant กับ rune โอเค เอ่อ enchant equipment เอา great sword มาเลย เอ่อ อ่าอันนี้ essence ที่ได้มาจาก เหล่าซอมบี้อ่ะ สิบเก้าบาท enchant ฮะ โอเค มันมัน enchant สองรอบอ่ะ เอ้ยพอแล้วลูกพี่ โอเค อ๋อ นี่ไงได้มาแล้ว ช่อง rune โอเค ใส่ rune ใช่มาเพื่อ craft rune อ่ะ flame burn หนึ่ง อ่ะ ใส่ไป โอเค ไหนดูซิ โอ้ ก็จะมี เอ๊ะหรือมันเป็นเอฟเฟกต์อยู่แล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองค่อย เดี๋ยวค่อยลองไปใช้ดู Go to meet wizard โอเค สบายๆครับ Talk to wizard เราซื้อที่ขุดใหม่ได้ยัง ที่ขุดใหม่พันห้ามาเลย Go Pickaxe มา โอเค Portal คืออะไร เหมือนจะเป็นของที่ใช้วางได้ แล้วมันหายไหมมันวางทีเดียวหายหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อย่างเงี้ยเหรอ อู้ ล็อกอยู่ ที่ Forgotten Kingdom อ๋อ นี่ต้องผ่านไปตรงนี้ก่อน โอเค เอาอ๋อ หายไปแล้วก็สร้างใหม่ได้อีก โอเค ก็คือต้องทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราเอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ